สวัสดีครับ ประกอบเสร็จแล้วนะกับ Breaking Dawn จากค่าย Aurora นะครับสเกล1ต่อ100นะฮะ ความสูงจากเท้าถึงเขาอยู่ที่ 21 เซน ความสูงจากเท้าถึงปลายสุดของแพ็คชิรานุยอยู่ประมาณ 30 เซนนะครับ ในส่วนของแพ็คเนี่ยให้มาทั้ง 2 แพ็คเลยทั้งชิรานุยและโอวาชินะครับ ก็ต้องบอกว่าในส่วนของโอวาชิเนี่ยถ้าติดแล้วน้องจะยืนลำบากนิดนึง และข้อเสียอย่างหนึ่งนะที่อยากให้เขาไม่ทำมาก็คือรูเสียบในส่วนของแพ็คโอวาชินะฮะ ดังนั้นมันก็เลยเซ็ตแพ็คโอวาชิขึ้นฐานไม่ได้นะครับแล้วเขาให้อะไรมาอีกนะครับ มีในส่วนของโล่นะ มีในส่วนของปืนนะครับ ดาบเรเซอร์นะครับ ให้มา 2 อันด้ามดาบอยู่ที่เอวนะ เราก็มือกลางนิ้วนะครับ ข้างหนึ่งนะไอ้คู่หนึ่งแล้วก็มือถืออาวุธนะฮะคู่หนึ่งนะ แล้วก็มือถือปืนนะครับ คู่หนึ่งและมือกำหมัดแน่นๆ คู่หนึ่งนะครับ ทุกคู่มีหลังมือมาให้ไม่ต้องถอดเปลี่ยนนะฮะ ในส่วนของ funnel ของชิรานุยให้มาทั้งหมด 8 อันนะครับอ่ะก็ ในส่วนของการประกอบอย่างที่บอกไปนะครับ ตัวน้องเป็นชิ้นชุบทองนะครับ บางจุดเนี่ย เดือยมันจะค่อนข้างที่จะหนามันจะใส่รูไม่ได้นะฮะอาจจะต้องเหลาเดือยนิดนึง <coughs> โทษอาจจะต้องเหลาเดือยนิดนึงเพื่อง่ายต่อการประกอบนะครับแล้วก็เขาให้ฐานมาด้วย ในส่วนของฐานนะครับ ก็ฐานเป็นฐาน metal build เลยนะ แต่ก็เซ็ตลำบากนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าไอ้รูใต้กระโปรงเนี่ย เห็นป่ะ มันเสียบไม่เข้า มันต้องเสียบรูตรงตูดแทนนะครับ ก็ อาจจะหาฐานอื่น หรือไม่ต้องหาฐานอื่นก็ได้ เซตแบบนี้ก็ได้ หรือจะเซตพร้อมกัน คือเซตยังไง เอาโอวาชิมานี่ แล้วก็ ชิรานุยยืนขี่โอวาชิแบบนี้เลย เท่ๆเหมือนกันนะ ได้อยู่ได้อยู่นะครับ ตัวนี้ผมใช้เวลาต่อประมาณ 10 ชั่วโมงบวกนะครับ เสียเวลานิดนึงในการเหลาเดือย แล้วก็ในส่วนของชิ้นสีเงินที่เล็กๆเนี่ย ชิ้นเล็กๆพวกนี้นะครับ มันเสียบไม่เข้ากับรูนะครับ ต้องขยายรูนิดนึงแล้วก็เสียบ และมันต้องประกอบซ้ำแบบเนี้ย16 ครั้งนะครับ มันก็เลยเสียเวลานิดหนึ่งนะ โดยรวมต่อเสร็จแล้วค่อนข้างที่จะว้าวนะครับ ค่อนข้างเหมือนงานสำเร็จมากกว่างานประกอบนะฮะ ใครที่ชอบความทอง ใครที่ชอบ ในสาย มูลาฟาก้าก็ไม่ควรพลาดตัวนี้นะครับ ก็น่าเก็บตัวนี้น่าเก็บนะน่าเก็บแต่อาจจะเหนื่อยนิดนึงในการประกอบนะครับ ไม่อยากแนะนำให้มือใหม่เท่าไหร่นะ แต่ถ้าอยากจะลองเชิญครับกับ Breaking Dawn จากค่าย Aurora ไปละบุยบุย